คุณผู้ชมครับสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อสมาคมการศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ย้ำความสำคัญในการบังคับใช้มาตรการควบคุมปืนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณไปถึงสมาชิกสภาคองเกรสให้ขยับตัวแข็งขันมากขึ้นเนื่องจากบุคลากรทางการศึกษาถือเป็นด่านหน้าที่มักจะตกเป็นเป้าของการใช้ความรุนแรงจากอาวุธปืนครับ
Finally, as you know all too well, educators now find themselves in the front lines of gun violence. All of your, some of your members talked about it. Jill talked about it. With your help, we passed the most significant bipartisan gun safety legislation in thirty years, but it's not nearly enough.
เขาเรียกร้องให้ยกระดับมาตรการควบคุมอาวุธปืนให้เข้มงวดมากขึ้นเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐเผชิญเหตุกราดยิงหลายครั้งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเอาเฉพาะวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาวันเดียวมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นอย่างน้อย สี่ จุดในแคลิฟอร์เนีย ลุยเซียนา มิชิแกน โอไฮโอ และแมริแลนด์ครับการรวบรวมสถิติเหตุกราดยิงทั่วสหรัฐตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาชี้ว่าวันที่ สี่ กรกฎาคมวันชาติเนี่ยแหละครับกลายเป็นวันที่มีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นมากกว่า ห้าสิบ ครั้งภายในวันเดียวนะครับเหตุกราดยิงขบวนพาเหรดในไฮแลนด์พาร์ครัฐอิลลินอยส์เมื่อปีที่แล้วถือว่าเป็นตัวอย่างของโศกนาฏกรรมจากการใช้อาวุธปืนในงานฉลองวันชาติครับ ปีนี้ประชาชนหลายร้อยคนในไฮแลนด์พาร์คร่วมรำลึกถึงผู้เสียชีวิตทั้ง เจ็ด คน และเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาความรุนแรงจากอาวุธปืนโดยเร็วครับการก่อเหตุกราดยิงขบวนพาเหรดเมื่อปีที่แล้วใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับคุณผู้ชมแต่ได้สร้างบาดแผลให้สมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างมากทีเดียวครับ การรวบรวมข้อมูลจากองค์กรไม่แสวงผลกำไร Gun Violence Archive ชี้ว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง ห้า กรกฎาคมเกิดเหตุกราดยิง สิบหก ครั้งนะครับคำจำกัดความของเหตุกราดยิงหรือ mass shooting จากองค์กรนี้ก็คือการก่อเหตุจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ สี่ คนขึ้นไปไม่นับรวมผู้ก่อเหตุครับการสถิติของการใช้ความรุนแรงจากอาวุธปืนเฉพาะช่วง หก วันที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า คนและได้รับบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ คนและสถิติจากการ Violence Archive ก็ยังชี้ว่าการก่อเหตุกราดยิงพุ่งสูงขึ้นมากนับตั้งแต่เผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาครับเฉพาะช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้สหรัฐมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งและการใช้ความรุนแรงก็มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนแตะ หกร้อยแปดสิบเก้า ครั้งนะครับขณะที่การก่อเหตุกราดยิงในสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำสถิติสูงที่สุด หกร้อยเก้าสิบ ครั้งครับ เหตุกราดยิงครั้งเลวร้ายที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียหลังจากชายชาวเอเชียก่อเหตุในสตูดิโอเต้นรำในมอนเทเรย์พาร์คนะครับการใช้ความรุนแรงจากอาวุธปืนหลายระลอกในสหรัฐตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้ยิ่งตอกย้ำถึงปัญหาการควบคุมปืนทั้งในระดับรัฐและระดับประเทศได้ชัดเจนมากขึ้นแต่สมาคมปืนไรเฟิลแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น อาร์ เอ ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญทำให้การปฏิรูปกฎหมายถือครองปืนของประเทศไม่มีความคืบหน้าครับเนื่องจากสมาคมแห่งนี้ใช้เงินประมาณ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐในแต่ละปีเพื่อล็อบบี้นักการเมืองไม่ให้ออกกฎหมายควบคุมปืนอย่างเข้มงวดนั่นเองครับ โจทย์สำคัญของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนก็คือการอุดช่องโหว่ของกฎหมายไม่ให้เกิดความสูญเสียในลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตนะครับคุณนันวิสาคุณเจษฎาแต่ว่าความท้าทายก็คือชาวอเมริกันหลายคนมองว่าการถือครองปืนเนี่ยเป็นสิทธิพึงมีตามรัฐธรรมนูญครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ